สวัสดีค่ะใจครัวคุณภีมนะคะวันนี้จะทำลาบให้สามีนะคะ ก็ใช้พริกลาบนะคะ ของวรัสนันนะคะที่ฉันไม่ได้ค่าอะไรหรอกค่ะแต่ฉันก็กินอร่อยฉันชอบวันนั้นให้เพื่อนไปเชียงใหม่ไปซื้อมา หมดค่ะ ก็คือก็จะได้แต่อย่างอื่นมาที่มาเนี่ยเออฮะ ก็ ใครจะมาอเมริกาบอกด้วยนะจะฝากหิ้วมาหน่อยจริงๆพูดจริงๆซีเรียสเลยค่ะบอกด้วยหลังไมค์เลยค่ะ inbox มาเลย จะฝากหิ้วแค่เฉพาะพริกลาบแค่นี้นะคะสักยี่สิบซอง <laughs> เสียค่าหิ้วให้ด้วยค่ะ อือฮึ ใครจะมานะบอกนะ จะฝากเนี่ยค่ะหมักไว้อย่างนี้นะคะช่วงที่เราหมักแล้วก็ไปเตรียมเครื่องเคียงต่างๆนานาค่ะเดี๋ยวมาค่ะแย่ค่ะลาบที่เราหมักไว้หมูที่เราหมักกับเครื่องนะคะนี่ก็เครื่องของมันนะคะง่ายๆค่ะ นี่นี่เป็นถั่วฝักยาวกับแตงกวานะคะ กระทะเตรียมไว้เตรียมไว้ คะน้าน้ำมันหอยใส่หมูที่เหลือวันนั้นจะทำราดหน้านะคะนิดหน่อยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมาลงครัวกันแล้วนะคะสามีก็เปิดโทรทัศน์ได้ใจมากนะคะคะน้ามันแป๊บเดียวนะคะเราพี่พิมพ์จะทำการอุ่นน้ำมันอุ้ยน้ำมันเยอะไปนิดถ้าไม่เป็นไรค่ะ อุ้ยเดี๋ยวมันแตกแต่ละเห็น แป๊บนึงนะคะ มันเป็นน้ำนิดหนึ่งตรงมุมนี้นะคะดิฉันอาจจะได้ อ่าฮะ แน่เพื่อไม่ให้มันวิกกี้หนีลูกเดี๋ยวจะเหยียบกันตายตรงนี้เดี๋ยวนะครัวก็ยิ่งกว้างๆอยู่ นี่ค่ะทำลาบ ทั้งสองเลยอีตันหยงด้วยเดี๋ยวกูจะไม่มึงนี่ นี่ค่ะ ร่อนไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะเริ่มเลยก่อนดีทำลาบไปครึ่งทางก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอค่ะปิดไฟนี้ก่อน นี่ค่ะน้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ หลับส้มนะเจ้า เครื่องของมนัสนันโอปะโทโทโทกิน เบาไฟนิดนึงผัดไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม แคปเจอร์กัน มีการเล่นสนุกกันเข้าใจไหมคะอย่าไปเทคกับซีเรียสนะคะ ชีวิตของเรามีทั้ง ขาวและดำนะคะมีสนุกมีสนานกินร่มกินเหล้าใครไม่กินก็ ไม่ต้องมาบ่นอะไรดิฉันนะจ๊ะ ฉันก็อย่างเงี้ยค่ะก็มาเหมือนคุณน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่พิมก็ไม่มีอะไรมาก เข้าครัวซื้อของเดินเที่ยวแค่นั้นน่ะชีวิตนางก็ แต่ก็ไม่รู้ไปทำไมถึงต้องมาติดตามนะเออก็ขอบคุณค่ะน้อง ค่ะผ่านไปเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวมา พี่พิมจะใส่กระเทียมเจียวสำเร็จนิดนึงนะคะ แต่ข้างในนี้เขาก็ใส่แล้วนะคะ เพื่อความหอมกรุ่นนะคะ ยองใหญ่นะคะ เห็นไหมกลิ่นมันจะหอมขึ้นมาเลย อือฮึ ใครอยากเติมน้ำนิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ ลาบแล้วกินน้ำแบบคลุกคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเติมนะคะ ตรงนี้ อือฮึ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ เมื่อเช้าหิมะก็ลงนิดนึงนะคะ ตอนนี้หายไปหมดละ อากาศหนาวเชียวข้างนอกค่ะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ นี่เติมน้ำนิดนึง นิดนึงค่ะ นะ นี่จริงๆเห็นไหม ตอนนี้ก็เปิดไฟนี้รอเลยค่ะ ได้น้ำมันร้อน นะครับ วันนี้พี่พิมก็จะใส่ หอมแดงแล้วก็ หอมขาวนะคะ ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ใครมีเครื่องในทอดก็ใส่เครื่องในหมูเครื่องในอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ตามใจชอบเจ้า มักอะไรก็ใส่อันนั่น ยำว่าเขาไม่เนี่ยละป่ากินกันเนาะ เข้าใจก็ถ้าจะล้ำเนาะ แต่ต้องเป็นป่าบ้านเฮาเนี่ยมันจะเหมาะ ค่ะนี่เราก็เบาไฟนิดนึง เราก็มา เอากระเทยลงกระทะเลยนะคะ เอาไม่ใช่ เอากระเทียมนะคะ นี่ ครัวสองกระทะนะคะ วันนี้ค่ะ นางสวิงสองกระทะได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ไฟอ่อนๆแล้วไง ออกมา โอ้นี่เอาไปซื้อของมาค่ะ โอ้โห คนแบบว่า ใกล้ช่วงคริสต์มาสนะคะ ใกล้ช่วง Thanksgiving อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ บางคนเขาก็จัดคริสต์มาสช่วง Thanksgiving อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Thanksgiving ก็คือวันขอบคุณพระเจ้านะคะ เขาก็จะเลี้ยงไก่งงไก่งวงอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มีอาหารฝรั่งฝรั่ง พี่พิมยังไม่รู้พี่พิมจะไปไหนนะคะ ทำไมต้องใส่ลงไปเพราะว่าดิฉันชอบให้เหมือนเราไปผัดให้มันเข้าเนื้อแต่มันก็หมักมาแล้วนะคะตรงนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นะฮะนี่ค่ะแยกเนื้อไว้ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะต่อไปนะคะก็นี่เลยค่ะต้นหอมผักชีใส่ด้านนี้ เสร็จ ลาบเป็นอันเสร็จปิดไฟต่อไปพี่เป็นใส่ก้านคะน้านะคะ ข้าวก็สุกพอดีเห็นไหมคะได้ยินเสียงไหมนี่ อันนี้อันนี้ก้านนี้แล้วกัน โอ้โห โอเคค่ะเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ แต่เยอะกว่าลาบค่ะ อาช เดี๋ยวจะโดนเอามาทอดเดี๋ยวหมาพวกนี้ พี่พี่ไม่กินหมานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไปสัมผัส ถ้าจะใส่เต้าจงเต้าเจี้ยวก็ใส่แต่พี่ไม่ใส่นะคะวันนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะต่อไปก็ใส่เลยนะจ๊ะใบนะคะเพราะใบก็จะสุกไว นะคะก็พร้อมกันเลยวันนี้ควงสองกระทะนะคะ ครัวคุณภีมทำอะไรวันนี้เป็นพิเศษตอบมาด้วย ทำอะไรเป็นพิเศษอ่ะ นี่ค่ะคะน้าน้ำมันหอยนะคะใส่หมูผักกินกับ ลาบส้มนะเจ้าลาบเมืองนี่นะอ๋อเหมาะก็ อุ้ยอุ้ยอันนี้เห็นไหมก้นห้องอย่างก็ กระเทียมเห็นเนาะ เมื่อ ฮะ ฮะ อืมโอ้ยกล้องอีกแล้วเหรอกำลังจะทำแค่ค่ะนี่เรากินคะน้าก่อน เห็นไหมคะสิ่งที่เราเหลือ มาทำผสมผสานกันไปนะคะตรงนี้ กรอบกรอบ
Be worse than this. Squire, did you ever kill a woman? No. Nine in French, saving her life.
วันนี้ลาบไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ เดี๋ยวมาชิมกัน
Joseph, look who it is! His Majesty is ready, my lord.
ได้ที่เลยค่ะ อืม
Prince Louis
จริงนะใครจะมาอเมริกาฝากหน่อยเถอะ
and savior is buying time so he can negotiate some negotiate terms. King enslaved this country, the Pope defends him and calls the Magna Carta heresy, and France uses this tyranny for a better deal.
ส่งมาเองก็ได้
Are there any men willing to fight? A few. Many thought the rebellion was over, but John signed the Magna Carta, and so made was the smartest thing he did. Well, all that is done. Let Rome pronounce whatever predicted it pleases. They won't tell me that God is their possession. I leave for France at once. You gather what men you can and prepare
หมูมันมันอยู่ในถ้วยไม่เยอะนะ
And Rochester.
แต่ผัดออกมาโหมเต็มจานเลยยูวันซัมเวชิ
One more than May God is with
หน้าที่ภรรยาที่ดีนะคะ
Good one.
Good ลาบ good
Mm-hmm.
บอกแล้วเห็นไหมล่ะสามีการันตีนะไม่ใช่แค่สามีการันตีคนแถวนี้ก็การันตี เออ มั่นหน้าเข้าไปอีก อืมโอเคค่ะ love you guys ค่ะ Have have a good good Sunday. Bye bye.